สวัสดีครับท่านผู้ชมอ้ายวีระคนชัยภูมิคนรูปบลอหน้าตาบดี แต่ว่าจิตใจงามนะครับ มาชม สาระดีๆกับอ้ายวีระคนชัยภูมิครับ สำหรับต้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือต้นชุมเห็ดเทศนะครับ ต้นชุมเห็ดเทศสรรพคุณของเขาเป็นจังได มาฟังกับ อ้ายวีระคนชัยภูมิกันเลยครับ ทุกคนก็คงสิรู้เนาะครับเนาะว่า ต้นชุมเห็ดเทศเขาสามารถแก้กากเกี้ยนได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดที่เป็นกากเกี้ยนนะ สามารถเอาใบของต้นชุมเห็ดเทศนี่แหละ ไปใช้ได้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะมาพูดสาระดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับ สมุนไพรต้นนี้นะครับ สำหรับผู้ใดที่เป็น รังแค เป็นกากเป็นเกลื้อนอยู่บนศีรษะนะครับ บ่หายเฮ็ดจังไดก็บ่หายซื้อแชมพูมาสระก็บ่หาย บ่ยากบ่ยากนี่ละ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 ที่เห็นอยู่นี่ละท่านผู้ชมเนี่ย ให้เฮานำใบของชุมเห็ดเทศนะครับ สิเอาใบอ่อนๆเนี่ยจังซี่ก็ได้ หรือสิเอาใบแก่ๆก็ได้เด้อทุกคนเด้อเนี่ยเฮาหูดเอาเลยนะครับหูดเอาประมาณกำมือหนึ่งเฮาเด้อ แล้วก็ไปตำใส่โคก ไปโขกใส่โคกให้มันละเอียด หรือสิปั่นก็ได้ แต่ว่าปั่นผมว่ามันบ่ละเอียด มันบ่เละ มันบ่อ่า มันบ่ออกคือ คือกับเฮาเอาโคกตำเด้อครับเด้อ ให้เฮาตำให้มุนๆให้ละเอียดแล้วก็เอา น้ำเปล่านะครับ ไปกรอง ไปใส่ แล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำเด้อ กรองเอาเฉพาะน้ำของที่เฮาตำใบชุมเห็ดเทศนี่แหละ กรองเอาแล้วก็ไปหาขวดนะครับ หาขวดที่มัน เป็นหัวขีดสเปรย์เด้อทุกคนเด้อ หัวขีดสเปรย์นะครับเฮากรองแล้วเฮาก็กรอกใส่ใส่ขวดหัวฉีดสเปรย์ และเฮาก็เอาไปพ่นใส่ศีรษะของเฮา หม่องใดที่มันเป็น กากเป็นเกลื้อน เป็นรังแค เป็นรังแคเนี่ยที่เฮาเกาแล้วมันฟกขันมันเด้อท่านผู้ชมเนี่ย เฮาเกาแล้วก็คกเป็นขี้รังแคขาวอากลากขึ้นมานะเฮาพ่นเข้าไปเลยนะครับ พ่นใส่ศีรษะเฮาใส่ผมของเฮาเฮาสิลูบไปพร้อมก็ได้เด้อ ลูบไปเพื่อให้มัน อ่าเข้าให้น้ำน้ำยาของใบชุมเห็ดเทศเนี่ยที่เฮาพ่นไปน่ะให้มันเข้ากับหนังศีรษะของเฮา ง่ายๆนะครับ เฮาเฮ็ดไปจังซี่ทำไปแบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าบ่เกินสามมื้อ เห็นผลท่านผู้ชมเห็นผล สามมือเห็นผลเลยนะครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อลองเฮ็ดเบิ่งบ่เสียหลายนะครับ สำหรับเรื่องราวดีๆความรู้ดีๆ อ้ายวีระคนชัยภูมิเอามาฝากเอามาต้อนกับทุกคนนะครับ ถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปของอ้ายวีระคนชัยภูมิดีมีประโยชน์มีสาระอย่าลืมกดแชร์นะครับ กดแชร์เพื่อให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำนะครับ สำหรับช่องของอ้ายวีระคนชัยภูมิกะสิ นำสาระดีๆความรู้ดีเกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆเอามาฝากเอามาต้อนทุกๆคนคือเก่าเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับ